นี่จ้ะพ่อพี่น้องเบิ้งอีเปิดไว้นี่พี่เต็มเลยนี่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  เรียงเลย นะใหญ่มาก อุ้ยสะออน นี่ ขนาดเลย มากมันนี่ เก็บแบบสะใจ โอ้ยแต่ สะ ป๊า
ป๊าด
ด สวยมาก เต็มเลย
โอ้
เป็นดอกเป็นชั้นเลยจ้ะพี่น้อง เต็มเต็มมืดเลย สวยงามสวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยจ้า
สวัสดีครับ
มื้อนี้พาพี่น้องมาหาเลาะเก็บเห็ดเปิ่งขมอีกคือเก่ามาพี่น้องจ้ามามาลุยกันเลยพ่อพี่น้อง มาฮอดป่าฮอดไม้แล้วนี่จ้ะเห็ดเปิ่งขมโอ้ย
ดอกใหญ่แล้ว
ออกอีกรอบนึงละบ้านน้องอิ๋วนะมื้อหนึ่งดอกน้อยๆ มื้อนี้ดอกใหญ่เลยจ้ะฝนตกใส่คู่มือ
แม่นครับ
ดอกเห็ดนี่จ้ะ ป๊าด
อืม
งามบักคัก บ่รู้ว่าหน่อยหลายปานใดเนาะ
แม่นครับ
ขึ้นเพิ่มส่ำใดหรือว่ามีคนมาเก็บระบุบ่รู้เหมือนกันจ้ะไป ดอกสวยมาก สองดอก ป๊าดพี่น้อง
อืมดอกบักงามเลยครับ
สวยมากพี่เต็มเลย มื้อนี้ดอกก็สิพอดีงามพอดีงามจ้ะอีกข้างบน อืม สวย โอ้ย
ขายาว
ขายาว อืม
งามเลย
โอ้ยแต่ สะออน ขาแต่ละดอกจ้ะ ขึ้นอยู่ในกอไผ่
แม่นครับ
บ่มีหน่อไม้อุ้ยมีนะหน่อไม้ก็ได้นี่เด้หน่อไม้พี่ฟิล์มนี่เด้ หมานสองเด้ง
นี่ นี่ครับ
<laughs> แต่บ่เอาดอกจ้ะ บ่ได้เอาหน่อไม้ โอ้ยดอก อยู่ในดงมดเนาะ นี่จ้ะพ่อพี่น้องเบิ้งอีเปิดไว้นี่พี่เต็มเลยนี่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  เรียงเลย มาเอาเลย ป๊าดถึงดอกนี่ สะออน
อืมดอกบักใหญ่
มาใกล้ๆจ้ะตากล้อง ดอกใหญ่มาก อุ้ยเบิ่ง ความ
โอ้โห
ความงาม
เต็มมือเลย
เบิ่งจ้ะสะออน มันได้ฝนดีดอกอวบขนาดเลย โตไวมากค่ะตัวใดแบบแมงกินน้องอิ๋วตัดออกเยอะหน่อยเด้อจ้ะพี่น้อง เต็มไม้เต็มมือมากเลยเก็บแบบสะใจ อืม เป็นก้อน น้องอิ๋วซูนตีลังกา ดอก งามสะใจตลอดพี่ ขออภัยจ้ะเห็ดกระเล่น ดอกใหญ่ ดอก มีคนเพิ่นมาเก็บน้ำนะ จ้ะเพิ่นเป็นป่าน้อยๆค่ะพี่น้อง แบบอู้พี่พี่พี่อ้ายทับ
เฮ้ย
บ้านแล้ว
อืม ดอกใหญ่ๆ
แม่นจ้ะมันเป็นป่าน้อยๆค่ะพี่น้องจ้ะ แบบเห็ดก็สิออกแบบ นี่ถ้าเกิดว่ามาหลายคนจึงสิกะมืดค่ะพี่น้องจ้ะเพิ่นบ่แม่นป่าใหญ่ แต่ก็สิพอได้เก็บ คือเก่า อ้าวหัวลุก
หัวรุดแล้ว
ติดกับใบไม้ จ้ะดอกใหญ่ เอาได้บ่ล่ะ ยังไหวบ่ล่ะพี่ฟิล์ม
บาน บานเต็มที่เอาได้ อุ้ยยังงามอยู่น้องอยู่
โอ้ ย มือขา เพิ่นได้ฝนดีหวานไวๆเนาะ
แมนครับ
นี่จ้ะ อืมบ่แนมดีๆบ่แม่นเห็นดอกเห็ดเลยเด้นี่
แมนครับ อืม
ป๊าด
ดอกใหญ่
แต่ละดอกก็อลังการสะใจเนาะ เฮ็ดแล้วบ่ ดอกตะมุตะมิ สงสัยทางนี้อยากขึ้นใหม่ ขึ้นใหม่ก็มีบานแล้วก็มีผิด จ้าพี่น้อง ผลงานเห็ดผึ่งขมของเรา นี่พอได้เก็บจ้าพี่น้องจ๋า วันนี้ก็สิพาพี่น้อง มาต่ออยู่ป่าเขายิ่งมีนะจ๊ะพี่น้องจ๋ามาบเลาะเบิ่งเห็ดตะไคร้อีกคือเก่านะจ๊ะ ป่าเขายิ่งมีเก็บอยู่ข้างล่างเสร็จเรียบร้อยก็พากันขึ้นเขาอีกคือเก่าพ่อพี่น้องจ๋า
แม่นครับ
ไปไปรุ่นนำกันจ้า อืมพอพี่น้องมาฮอดกับหมานเลยประเดิมด้วยเห็ดผึ่งชาติจ้าดอกแรก เห็ดตะไคร้จ้า ฝนเพิ่งตกหยุดไปพอพี่น้อง นี่ ดอกใหญ่มาก
อืม
เต็มมือเลย ดอกกลมๆอืม อืม อืม ดอกตะมุตะมิ
กลมเลยครับ
โอ้ ใช่จ้ะ
ดอกน้อยๆ
น่ะขาเพิ่นเนี่ย
อีกดอกหนึ่ง
สอง นี่
อุ้ย
ดอกกลมกลม สองดอก
สองดอก
งามดิ
อุ่มน้ำอยู่เนาะ <laughs>
ฝนเพิ่งตกดิ เห็ดหน้างัวพ่อพี่น้องจ๋า เห็ดหน้างัวโอ้ยสวยมากพี่มาเบิ่งพี่เป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยนี่จ้า
ป๊าด
นี่จ้ะ เห็ดหน้างัว นี่ตะกี้น้องอิ๋วก็บ่ค่อยกล้ากินเด้พ่อพี่น้องเห็ดชนิดนี้บ่เคยกินเนาะแต่ว่าไปเก็บอยู่บ้านเฮากะดอกเพิ่นก็น้อยๆบ่ใหญ่ปานนี้เนาะ
แม่นครับ
วันนี้ก็เห็นเพิ่นมาเก็บเห็ดนำกันเพิ่นบอกว่ากินได้เพิ่นว่าเก็บไปเต็มตะกร้าก็เลยกล้าเก็บไปกินจ้ะนี่ อุ้ย
ดอกใหญ่
ดอกใหญ่จ้ะ โอ้ยเป็นแบบ
อืมดอกงามเลยดอก โอ้ยสองดอกกัน
เต็มเลยค่ะนี่
โอ้ยเต็มเลย
ดูสิ ดูจ้ะ มันหมดเลย
อืม
เป็นดงอยู่จ้ะ เห็ดหน้างัวเด้อพี่น้องกินได้เด้อ แต่ว่าเพิ่นดอกใหญ่สมบูรณ์ทางบ้านเฮาดอกบ่ค่อยใหญ่ปานใด
แม่นครับ เพิ่นก็เป็นคล้ายๆคือเห็ดไข่เนาะ
ฝนตกใส่ แต่รสชาติอาจสิบ่แซ่บสู้เห็ดไข่จ้ะ มีกลิ่นเฉพาะตัว แล้วก็บางพื้นที่มีความแบบเอ่มฝาดฝาดเฟื่อนเฟื่อนนิดนึงหึนหึน หึนหึนเฟื่อนเฟื่อนนิดนึง ก็สิเลือกเอานะจ๊ะเพราะว่าเพิ่นช้ำน้ำ ดอกจุ่ม ใช่บน ช้ำน้ำเด้อดอกนี้เอาไว้เป็นเชื้อรถ โอ้ยแต่กระดอกเนี่ยเต็มไม้เต็มมือมากเลย
แม่นครับ
ได้บน
ถอยบ่
โอ้ยได้ได้ได้
ได้อยู่
หลังดอกเพิ่นบ่ได้เป็นอันนี้จ้ะมันเป็นแบบนี้เพิ่นมักช้ำแบบนี้แหละ บ่ได้เป็นอย่าง แต่อันนี้โอ้ย ดอกแข็งนะเหมือนสิบ่แข็งแต่บัดเก็บขึ้นมาแล้วดอกแข็งเลยอ่ะ มันก็เป็นเห็ดดินอีกหนึ่งชนิดเหมือนกันจ้ะพี่น้อง เห็ดตะไคร้
อืม ดอกบักงาม
มาขึ้นข้างทางนะจ๊ะ เดินมาเร็วดูสิเต็มไปหมดเลย
ป๊า
นี่
ด
เป็นแผ่นเลยพุ่นยาวไปพุ่นจ้ะพุ่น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 
เฮีย อืม
โอ้ยพุ่นข้างในพุ่นแม่นหมดเลย
อืม
เยอะ
เต็มเลยครับ
คงสิเอาหมูเดียวนี่เต็มตะกร้าค่ะพี่น้องจ๋า
นี่ครับ
เดี๋ยวสิเปิดก่อนเลยจ้ะ เปิดก่อนเปิดก่อนแล้วเดี๋ยวเขาพาพี่น้องจวดๆ พี่น้อง เต็มกันหมดเลย สวยงามมาก ยาวไปถึงนู่นเลยเด้อ
ยาวเป็นแถวเลยครับ
มาลุยกันเลยจ้ะ ไปทีละกลุ่ม
แมนครับ
ดอกบาน ยังแข็งอยู่เลย เสียงปวก ฝนตกใส่เพื่อนเพื่อนก็เลยเป็นจังสิได้จ้ะแต่ดอกยังแข็งแข็ง ป๊าดเนาะ อยู่บ้านน้องอิ๋วเคยไปเก็บอยู่บ้านพี่ฟิล์มเทื่อนึงจ้ะเห็ดชนิดนี้ ดอกบัวใหญ่ปานนี้บุ้ง
แม่นครับ
ทั้งใหญ่ทั้งยาว อ๋อบึ้งนี่จ้ะ
อืมดอกใหญ่
แก่ละ แก่แห้ง
ดอกบ่ได้แล้วเนาะ
พี่ข้างหลัง ของดอกอลังการ อืมไปพี่น้อง
ป๊าด
เป็นดอก นะ
คือเต็มมือเลยครับ
สองดอก สองดอกพอแกงจ้ะ เต็มไปหมดเลย
โอ้
เป็นดอกเป็นชั้นอยู่จ้ะ เยอะมาก สวยเนาะทางนี้
แม่นครับ
ดอกยังแข็งอยู่เลยด้วยจ้ะพี่น้องแต่อาจจะดูเหมือนช้ำน้ำไปเพิ่นดอกเพิ่นเป็นแบบนี้ นี่ อันนี้จุ่มๆ
ป๊าด
สวยมาก เต็มเลย กลุ่มนี้สวยมาก ดอกพอดีพอดี บึงขา ขายาว และนี่ก็คือผลงานของเราจ้าพี่น้อง
ผลงานของเรา เต็มตะกร้า
เต็ม อ่ะพี่ฟิล์ม
เอาน้องไปก่อนครับผมเก็บเห็ดเต็มตะกร้าคือเก่าครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอิ๋วพี่ฟิล์มและก็ครอบครัวในการทำคลิปต่อไปนำเลยครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า